วันนี้ผมมากับ ASUS Zenbook สิบสี่ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลายคนจะถามว่า เฮ้ย Zenbook สิบสี่ อีกแล้วเหรอ ทั้งๆที่เรารีวิว Zenbook ไปเยอะมากๆแล้วนะครับ ก็ต้องตอบตามตรงนะครับว่าไอตระกูล Zenbook ของ ASUS เนี่ยมันมีหลากหลายรุ่นมากนะครับ คอนเซปต์หลักๆของ Zenbook เลยก็คือเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงาน เน้นพกพา น้ำหนักเบา หิ้วง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือดีไซน์ที่หรูหรา แต่ในตระกูล Zenbook เองเนี่ยมันมีรุ่นยิบย่อยอยู่หลายรุ่นมากนะครับ รุ่นนี้ก็คือ ยู เอ็ม สี่สองห้า รายละเอียดที่แตกต่างกันหลักๆแล้วนะครับ ไอ้สิบสี่เนี่ยเลขสิบสี่ก็คือขนาดหน้าจอ สิบสี่ แต่ว่ารหัสตัวเครื่องไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือออปชันต่างๆ สเปคในตัวเครื่องพวกพอร์ต ไอ โอ แล้วก็ดีไซน์รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ โดยที่ ยู เอ็ม ตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเยอะอะไรที่ผมติไปใน Zenbook ตัวก่อนๆที่อยากให้ใส่เพิ่มมาเนี่ยตัวนี้ก็ใส่มาแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นหนึ่งใน Zenbook ที่ผมจับแล้วรู้สึกว่าโอเคและประทับใจมากที่สุดหลักๆแล้วเจ้า ยู เอ็ม สี่สองห้า ตัวนี้มันจะมีอยู่ สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือรุ่นที่ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ กับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ตีรวมว่า สองหมื่นห้าพัน กับ สามหมื่น นะครับ รุ่นที่ได้มานี้จะเป็นรุ่นราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือรุ่น สามหมื่น อะไรก็ว่ากันไปนะครับแตกต่างกันหลักๆเลยนะครับ ก็คือโปรเซสเซอร์นะครับ ตัวที่ สองหมื่นห้าพัน จะเป็นรุ่น Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย ยู แต่พอเป็นตัว สามหมื่น ตัวนี้จะอยู่ที่ Ryzen เจ็ด สี่พันเจ็ดร้อย ยู และ แรม แปด กิก กับ แรม สิบหก กิก นะครับ แตกต่างกันประมาณนั้น ส่วนอื่นรายละเอียดตัวเครื่องมันจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับอ้อราคานี้บอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่เป็นคนชอบทำงานพวก Microsoft Office หรือว่าจำเป็นต้องทำงานเนี่ยเพราะว่าทำงานคนก็คงไม่ชอบอยู่แล้วถูกไหมเขามี Microsoft Office Pre-install มาให้แล้วนะครับ ทั้ง Word ทั้ง PowerPoint ทั้ง Excel เลยนะครับ Windows ก็ Windows แท้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสายทำงานซื้อไปไม่ต้องลงอะไรเพิ่มใช้งานได้ตลอดชีพ ดีไซน์รวมของตัวนี้ยังคงเน้นเรื่องน้ำหนักที่เบาพกพาได้ง่ายนะครับ ความหนาประมาณ สิบสี่จุดสาม มิลลิเมตรเมื่อพับฝาลงเนาะ แล้วก็น้ำหนักตัวประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมกว่าๆเท่านั้น แต่ถึงแม้เขาจะเขียนว่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม แต่จากที่ผมดูหน้าเว็บ มันเขียนว่า หนึ่งจุดสองสอง และพอผมไปชั่งจริงมันได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง นะครับ ยังไงก็ตามนะ ต่างแค่ร้อยกรัมคงไม่เท่าไหร่สำหรับโน้ตบุ๊กเนาะ คุณก็ยังคงหิ้วแบบมือเดียวสบายๆอย่างนี้ได้อยู่ และการพกพาตัวนี้มันเด่นเพิ่มเติมอีก เพราะว่าคุณไม่ต้องพก dongle เลยนะครับ ตัวนี้หลักๆแล้วให้มาครบนะครับ ทั้ง ยู เอส บี Type C ยู เอส บี Type A เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องใส่ Micro เอส ดี card แถมไอ้ข้อติที่ผมมักจะติ Zenbook อยู่เรื่อยๆเลย ก็คือไอ้ที่ชาร์จที่มันเป็น proprietary หรือเป็นที่ชาร์จเฉพาะของ ASUS เนี่ย Zenbook เขามักจะใช้ แต่ตัวนี้ไม่แล้วนะครับ เขาใช้ ยู เอส บี-C ในการชาร์จเลย เพราะฉะนั้นคุณสามารถพกที่ชาร์จโน้ตบุ๊กตัวนี้ ไปไหนก็ได้ แล้วคุณก็เอาไปชาร์จมือถือได้ด้วย ไปชาร์จ gadget ไปชาร์จหูฟัง ไปชาร์จสมาร์ทวอทช์หรืออะไรก็แล้วแต่ได้เลยที่มันเป็นหัว ยู เอส บี Type C นะครับ การเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักตัวเนี่ย ถ้าเน้นพกพาผมมองว่าถ้าใช้ที่ชาร์จ Type C เนี่ยสำคัญมาก แบตหมดไปยืมคนอื่นได้นะครับ และเรื่องแบตเตอรี่ไม่ต้องไปกลัวเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ขนาดตัวเครื่องไม่ใหญ่น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ว่าแบตที่ให้มาภายใน หกสิบเจ็ด วัตต์ hour ซึ่งตามที่เขาเคลมมาแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมงเลย เริ่มการใช้งานจริงกันเลยนะครับ เปิดตัวเครื่องนิ้วก้อยนิ้วเดียวทำได้ไหม งัดได้ขึ้นตามสบายตรงนี้เลยนะครับ คุณไม่จำเป็นจะต้องมาง้างด้านล่างดันด้านบนอะไรอย่างนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ สะดวกขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าการพับจอเนี่ยมันจะพับสูงสุดได้ประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่ได้สุดแบบสุดทางทำให้เวลาคุณนั่งชันเข่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมถ้าคุณใช้งานบนโต๊ะหรือว่ายืนพิมพ์งานอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ โอเค พอมาเห็นดีไซน์ด้านหลังแล้วนะครับ ตัวนี้รู้เลยว่าวัสดุและโครงสร้างหลักเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ สีอันนี้เป็นสีเทาผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกว่าสีเทาอะไรนะ แต่โดยรวมแล้วมันจะออกแบบเป็นสีเงินเงินดูรู้ทันทีว่าเป็นวัสดุโลหะนะครับ ตรงนี้จะมีโลโก้ ASUS อยู่และบริเวณรอบๆโลโก้เนี่ยมันจะเป็นการเซาะร่องลายอลูมิเนียมมาให้เหมือนแบบหยดน้ำแล้วก็กระจายออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดูหรูหราพูดง่ายๆ คุณยกไปตั้งที่ไหนทุกคนก็รู้นะครับว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กพกพากลุ่มราคาที่มันแบบค่อนข้างจะ high-end นะครับ ไม่ cheap ไม่ดูถูกแน่นอนนะแล้วสังเกตดีๆเวลาคุณใช้งานเนี่ยเปิดฝาขึ้นมาระดับหนึ่งตัวเครื่องมันจะยกด้านล่างขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นบานพับที่เขาเรียกว่า Ergo Lift นะครับ หลักๆแล้วจุดประสงค์เลยก็คือช่วยให้ด้านล่างนี้มันมีพื้นที่ในการระบายความร้อน และอีกอย่างหนึ่งเวลาคุณพิมพ์งานเนี่ยตัวคีย์บอร์ดมันจะชันขึ้นมานิดนึงทำให้พิมพ์แล้วมันเข้ามือมากกว่าเดิม เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของตระกูล Zenbook นั่นเองพลิกมาด้านหน้านะครับ อันนี้เห็นได้เลยนะครับว่าตามยุคสมัยก็คือกรอบจอเนี่ยมันบางมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Nano Edge เหมือนเดิมนะครับ เป็นชื่อที่ทาง ASUS เขาเรียกเทคโนโลยีการวางกรอบจอบางๆของเขา โดยที่ Screen to Body Ratio หรือว่าอัตราส่วนตัว body กับหน้าจอตัวนี้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นทำให้กรอบด้านข้างเนี่ยแทบไม่มีเลย แต่ว่าด้านบนเนี่ยยังคงมีพื้นที่สำหรับเว้นไว้ให้กล้องเว็บแคมอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นกล้องเว็บแคมอย่างเดียวไม่พอ มันมี ไอ อาร์ Camera ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณล็อกอินเข้าตัวเครื่องเนี่ยไม่ต้องไปใช้ Fingerprint แล้ว ไม่ต้องไปพิมพ์ password แล้ว มันสามารถสแกนใบหน้าของคุณในรูปแบบ สาม มิติ และล็อกอินได้อย่างรวดเร็ว เปิดปุ๊บล็อกอินได้เลยส่วนตัวจอเนี่ยขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ตามชื่อ Zenbook สิบสี่ สิบสี่จุดศูนย์ เลยเนาะ สเกลเป็น สิบหกต่อเก้า มาตรฐาน เพราะฉะนั้นการดูคอนเทนต์มัลติมีเดียอะไรเงี้ยตาม YouTube ก็จะไม่ได้มีบาร์ดำบนล่างแต่อย่างใด ยกเว้นว่าคอนเทนต์นั้นจะเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า อย่างเช่นพวกภาพยนตร์อะไรอย่างนี้เนาะ Resolution เป็น Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเก้ เก้ายี่สิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ Panel เป็น ไอ พี เอส เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความที่ตรงสีตัวนี้ถือว่าเชื่อถือได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้น Professional เอาไปตัดต่อรูปภาพอะไรส่งงานสเกลใหญ่ๆ แต่การใช้งานทั่วไป การตัดต่อรูปภาพอะไรน้อยๆที่เอาไว้ลงโซเชียลมีเดียหรือว่าส่งงานเจ้านายที่ไม่ใช่ไอ้พวก House Production นะตัวนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ ความสว่างถามว่าทำได้ดีไหม ก็ต้องตอบตรงๆนะครับว่ามันดีพอสำหรับการใช้งานแบบ Indoor นะครับ Indoor ก็คือในแบบในร่มอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณออกไปข้างนอกเนี่ย สเปคของเขา สองร้อยห้าสิบ nit ไม่น่าจะสู้แสงไหว texture หรือว่าหน้าสัมผัสของตัวจอเองเนี่ย มันก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็น anti glare หรือว่าจอด้าน ช่วยเวลาแบบแสงสะท้อนตกกระทบตรงๆ แต่ว่าด้วยความที่ panel เขาไม่สามารถส่องแสงสว่างมาได้มากมายเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าตกกระทบกับไฟที่แบบไฟในสตูอย่างเงี้ย ก็จะเห็นเป็นสีขาวโพลนพอสมควร และ body ด้านล่างตรงนี้นะครับ ยังคงเป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ทำแบบเป็นลายมาเหมือนด้านหลังเนาะ โดยรวมแล้วมันจะเน้นว่าลื่นๆกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำความสะอาด body ตรงนี้มันจะง่าย เวลาคุณวางแล้วมือมีเหงื่ออะไรเงี้ย แค่เอาทิชชู่มาเช็ดๆ มันก็ออกแล้ว แต่ว่าถ้าคุณถือตรงนี้มันก็อาจจะลื่นได้อยู่พอสมควรนะ แล้วแต่ว่ามือคุณมีเหงื่อหรือว่าไม่มีเหงื่อ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเป็นคนที่มือมีเหงื่อตลอดก็จะรู้สึกลื่นๆอยู่เล็กน้อยนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ การใช้งานนะครับ layout อะไรต่างๆ ผมว่าเขาค่อนข้างเอาใจคนไทยนะ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ไอ้ปุ่มตัวหนอนตรงนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษาถูกไหม ซึ่งโน้ตบุ๊กบางค่ายมันจะเป็นขนาดครึ่งเดียวตัวนี้ให้ขนาดมาเต็มไซส์เท่าปุ่มอื่นๆเลยนะครับ และลูกศรก็อย่างที่เห็นว่าเป็นขนาดเท่ากันทุกปุ่มด้วย ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรมันจะไปกดผิดแต่อย่างใดนะครับ มีข้อติอยู่เล็กน้อยเลยก็คือปุ่ม power ที่มันอยู่บริเวณเนี่ย ใกล้ๆ backspace ข้างๆปุ่ม delete เนี่ย ถ้าคุณพลาดไปแบบอยากจะกดปุ่ม delete อะไรอย่างเงี้ย แล้วไปกดปุ่ม power ชึบ ไปแล้ว แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกครับ เพราะว่าคุณก็สามารถไปตั้งค่าปิดการทำงานของปุ่ม power ขณะที่คุณอยู่ใน Windows ได้เช่นเดียวกันเพียงแค่ผมบอกเฉยๆว่าการวาง layout อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ส่วนเรื่องการใช้งานอื่นๆนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ feeling การพิมพ์ Zenbook ผมก็ไม่เคยผิดหวังอยู่แล้ว เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ stroke เนี่ยอยู่ในระดับปานกลาง ไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะตื้นไปหรือว่าจะยาวไปทุกคนใช้น่าถูกใจกันนะครับ แต่อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนแบบที่สุดนะ เพราะบางคนเขาอาจจะต้องการแบบตื้นมากๆ หรือว่ายาวมากๆ ตัวนี้ปานกลางนะครับการมองแสงเนี่ยเวลาคุณอยู่ในที่มืดมันลอดออกมาชัดเจนทั้งปุ่มไทยและปุ่มอังกฤษ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแน่นอน Trackpad นะครับตัวนี้จะเน้นว่ามันกว้างเป็นพิเศษนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่ามันแบบประมาณแบบเกิน Space Bar ไปพอสมควร และตำแหน่งการวางสวยงามนะครับ อยู่ตรงกลาง Texture ของ Trackpad เนี่ยมันเป็นกระจกนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าทำไมมันยังไม่ลื่นไม่รู้นะเวลาใช้มันยังสะดุดสะดุดเล็กน้อยนะครับ อาจจะต้อง run in ให้มันมีคราบเหงื่ออะไรเข้าไปมากกว่านี้ ผมเชื่อว่ามันจะใช้งานแล้วลื่นกว่านี้ เพราะว่าแว็บแรกที่ผมจับรู้สึกว่ามันขัดขัดมือ แต่พอเริ่มใช้งานไปสักพักก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ ส่วนการกดคลิกเนี่ยคุณกดสูงสุดได้ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณวางเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องวางสองนิ้วอย่างนี้แต่อย่างใด เล่นนิ้วเดียวและกดลงไปตรงที่คุณใช้งานได้เลย Gesture และความแม่นยำตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า driver ที่ใช้เป็นของ Windows Precision ที่ติดมากับ Windows สิบ เลย และบางคนอาจจะถามว่า Zenbook เนี่ยมันจะมีบางรุ่นที่พอกดปุ่มตรงนี้แล้วกลายเป็น Number Pad ขึ้นมาใช่ไหม ตัวนี้มีไหม บอกได้เลยนะครับว่าในประเทศไทยไม่ได้เอารุ่นนั้นเข้ามาจำหน่าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้คุณต้องไปมอง Zenbook รุ่นอื่น ตัวลำโพงนะครับจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย เห็นว่ามันเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกลัวว่าวางบนเตียงมันจะแบบอุดอู้แต่อย่างใด แต่ว่าอย่าให้ผ้าปูที่นอนมันขึ้นมาปิดแล้วกัน ง่ายๆแค่นั้นนะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไง ตัวนี้ก็อยู่ใน rate โน้ตบุ๊กทั่วไปแล้วกันนะครับ ไม่ได้บอกว่าเสียงมันดีปกติ เพราะว่ารายละเอียดยังไม่ค่อยมีนะครับ เบสก็ยังไม่ค่อยมี แต่ว่าความดังตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันดังกว่าโน้ตบุ๊กปกติอยู่พอสมควร คุณสามารถเอาไปวางแบบโต๊ะกินข้าวแล้วเปิดเพลงลั่นห้อง ตัวนี้สามารถทำได้นะ สเปคภายในบ้างนะครับ ตัวนี้รุ่น สามหมื่น นะ เป็น Ryzen เจ็ด สี่พันเจ็ดร้อย ยู นะครับ ซึ่งไอตัว สี่พันเจ็ดร้อย ยู เนี่ยจะมี แปด core แล้วก็ แปด thread นะครับ ซึ่งการใช้งานที่คุณใช้น่าจะเหมาะทุกประเภทนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่หนักมาก อย่างเช่น การตัดต่อรูปภาพที่ไฟล์ไม่ได้ใหญ่มาก ตัดต่อวิดีโอ Full เอช ดี อะไรอย่างเงี้ย ยังพอไหว หรือว่าการทำโมเดลลิ่งเล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าพูดกันถึงงาน Office ทั่วๆไป อย่างเช่น Microsoft Office ที่เขาให้มา การเป็นแอดมิน Facebook เล่นเน็ต หรือว่าดู YouTube ต่างๆ ตัวนี้บอกเลยว่าเหลือเฟือใช้งานได้เยอะมากๆ ก็คือเปิด ยี่สิบ แท็บได้ เปิดงาน Document เยอะๆได้ไม่ปัญหานะครับ เพราะว่า แรม มันเยอะเช่นเดียวกันนะครับ ตัว สองหมื่นห้าพัน เนี่ยให้มา แปด กิก ตัวนี้ให้มาที่ สิบหก กิกนะครับ เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สิบหก กิกนี้ผมว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการทำงานแบบนี้ไปอีกอย่างน้อย ห้า ปีได้เลย ส่วนชิปกราฟิกภายในเนี่ยมันก็เป็น Radeon on ซี พี ยู ของเขานะครับ ไม่ได้ชิปกราฟิกแยกอะไรออกมาแต่อย่างใดนะครับ ประสิทธิภาพของมันผมเน้นว่าน่าจะช่วยการทำงานพวกมัลติมีเดีย การตัดต่อวิดีโอเล็กน้อยๆอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ถ้าคุณจะหวังเล่นเกมก็ไม่ควรจะมองโน้ตบุ๊กแบบนี้อยู่แล้ว ควรจะมอง gaming โน้ตบุ๊กมันจะครบครันกว่า ส่วน storage ภายในตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะที่สุด แต่ก็พอใช้งานได้แล้วกันนะครับ เพราะว่าให้มาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก และ format แล้วเหลือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ซึ่งความเร็วในการอ่านประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิก กับความเร็วในการเขียนประมาณเกือบเกือบหนึ่ง กิกเนี่ยใช้งานทั่วไปก็ถือว่าดีแล้ว ไม่ได้แรงที่สุดในตลาด แต่ก็ถือว่าดีกว่ามาตรฐาน SATA ทั่วไปส่วนการต่อพวก network อะไรเนี่ยมันไม่ได้มีพอร์ต แลน ให้มานะครับ เพียงแค่เขาให้ Wi-Fi เป็นมาตรฐานล่าสุดมาแทนนะครับ ตรงนี้ชิปเนี่ยเป็นของ Intel นะ Intel เอ เอ็กซ์ สองร้อย คล้ายๆกับ เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง แหละ แต่ด้วยความที่เขาเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ไง ก็เลยไม่สามารถใช้ เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง ได้ เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง มันจะ tie อยู่กับตัว ซี พี ยู Gen สิบ เท่านั้น โดยรวมแล้วประสิทธิภาพไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับ คุณสามารถรองรับอินเทอร์เน็ตความเร็วมาตรฐานกิกะบิตในกรณีที่เราเตอร์คุณสามารถส่งมาได้ตัวนี้นะครับผมมองว่าเป็น Zenbook ตัวหนึ่งที่ให้ครบครันมาทุกด้านนะครับ พอใช้งานได้แบบยาวๆทุกด้าน เพราะว่าไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับ ตั้งแต่การชาร์จที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C เป็น power delivery นะครับ คุณสามารถเอาที่ชาร์จโน้ตบุ๊กยี่ห้ออื่นมาก็เสียบได้ที่มันเป็น Type C เหมือนกัน หรือว่าฉุกเฉินเอาที่ชาร์จมือถือมา มันก็เสียบได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้แหละสะดวกขึ้นเยอะนะครับ และ ไอ โอ อื่นๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าไอ้พวก ยู เอส บี Type A หรือแม้กระทั่งตัว Type C เองเนี่ย มันก็เป็นมาตรฐานล่าสุดนะครับ ถึงจะไม่ได้มี Thunderbolt แต่ว่าด้วยกลุ่มราคามานี้คนทั่วไปก็อาจจะไม่ได้ใช้ Thunderbolt สักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ อื่นๆ เรื่องน้ำหนักการพกพาตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมพกพาง่าย วัสดุดีนะครับ และน้ำหนักเบาแบตเตอรี่ไม่ได้เล็ก อื่นๆนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมี ไอ อาร์ Camera ซึ่งมันจะทำให้คุณล็อกอินได้เร็วและปลอดภัยมากขึ้นด้วย ข้อติเล็กๆน้อยๆเลยนะครับ ก็คือจอผมอยากให้ตัวจอมันสว่างกว่านี้สักหน่อย เพราะว่าโน้ตบุ๊กแบบนี้การทำงานเราอาจจะต้องทำงานแบบ outdoor อยู่แล้ว ถ้าจอมันได้แค่ สองร้อยห้าสิบ นิต ก็อาจจะสู้แสงไม่ค่อยไหว